สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เลขดับ หลักร้อยสูตรที่ สิบสอง นะครับ สูตรที่ สิบสอง หลักร้อยนะครับ ร้อยครั้งที่สี่นะครับ บวกกับร้อยครั้งที่สี่นะครับ ก็คือสามบวกสามนี่ครับใช้หลักร้อยนะครับ บวกกันนะ ก็ สิบหก กันยานะครับผมมามานะครับผมสามบวกสามเป็นหกนะครับผมได้หกเป็นเลขดับออกศูนย์ แปด สามนะครับผมหลักร้อยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับผมหนึ่งตุลานะครับหก หกเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับออกแปด เก้า สามนะครับหลักร้อยเป็นเลขแปดเลขดับเป็นเลขสองนะครับสองดับสองไม่มานะครับผม สิบหกตุลานะครับหนึ่ง หนึ่งเป็นสองได้สองเป็นเลขดับออกศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับหลักร้อยเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสองนะครับสองดับสองไม่มานะครับสิบอ่าหนึ่งพฤศจิกนะครับศูนย์ ศูนย์เป็นศูนย์นะครับได้ศูนย์เป็นเลขดับออกสี่ ศูนย์ สี่นะครับผมหลักร้อยเป็นเลขสี่เลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มาครับผม สิบหกพฤศจิกนะครับศูนย์ ศูนย์เหมือนเดิมนะครับผมได้ศูนย์เป็นเลขดับออกหก หก หนึ่งนะครับผมหลักร้อยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับหนึ่งธันวานะครับผมสอง สองเป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกเก้า เก้า สี่นะครับผมหลักร้อยเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสี่นะครับสี่ดับสี่ไม่มานะครับผม สิบหกธันวาครับแปด แปด สิบหกได้หกเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ สามนะครับสาม ศูนย์ สามหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับผมแล้วก็สามสิบธันวาหกสามนะครับห้า ห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับก็ออกหก สอง แปดนะครับหลักร้อยเป็นเลขหกเลขดับเป็นเลขศูนย์นะครับศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับผม ก็สิบเจ็ดมกราหกสี่นะครับผมสาม สามเป็นหกครับผมได้หกเป็นเลขดับออกสาม เก้า ห้านะครับหลักร้อยเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขหก หกดับหกไม่มานะครับในส่วนของหนึ่งกุมภานะครับผมหนึ่งกุมภาหกสี่นะครับห้า หก หกนะครับเราใช้หลักร้อยบวกกันนะครับร้อยร้อยก็คือห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์เป็นเลขดับนะครับผม ก็สูตรที่สิบสองหลักร้อยเลขดับได้ศูนย์เป็นเลขดับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ